รูรับแสงที่คมชัดสูงสุดของเลนส์ การลืมตาอย่างเต็มที่หรือหรี่ตาให้มากที่สุดเพื่อมองวัตถุ พบว่าไม่ค่อยคมชัดเท่ากับการหรี่ตาลงเล็กน้อย เลนส์ถ่ายภาพเองก็มีลักษณะเลียนการมองเห็นแบบนั้นของมนุษย์ กล่าวคือหากเราใช้รูรับแสงกว้างหรือแคบที่สุด ความคมชัดของภาพก็ไม่ใช่ว่าจะดีที่สุดเท่าที่เลนส์ตัวนั้นจะทำได้ เทคนิคที่ช่างภาพเก่งๆใช้กันเป็นประจำคือการหรี่รูรับแสงให้แคบกว่ารูรับแสงกว้างสุดประมาณ สามถึงสี่ ขั้น วิธีการนี้ใช้ได้ผลดีแต่ใช้ไม่ได้กับเลนส์ทุกตัว การอ่านข้อมูลเลนส์จากผู้ผลิตโดยตรงยังคงมีความจำเป็น อีกประการหนึ่งซึ่งเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถใช้ค่ารูรับแสงที่คมชัดสูงสุดได้ตลอดเวลา ก็คือปริมาณความมากน้อยของแสง ดังนั้นเราควรยอมรับว่าไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่จะเลือกใช้ค่าดังกล่าวได้ตลอดเวลา แต่ให้เลือกตามความเหมาะสมต่อสถานการณ์ เช่นเมื่อจำเป็นต้องถ่ายภาพให้มีความคมชัดครอบคลุมทั้งภาพ หรือการละลายหลังมากๆ ค่ารูรับแสงที่คมชัดสูงสุดของเลนส์ไม่ใช่คำตอบที่ดีแน่ๆ จึงพิจารณาไว้เป็นตัวเลือกหลังๆ จนกว่าจะถึงโอกาสที่จำเป็น